You ready? ครับผม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับออมจากช่อง AomTheWay แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเต่านะครับ วันนี้เราจะมาเรียน Try Scuba นะครับกับ ที่ The Dearly นะครับเกาะเต่าก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการเรียน Try Scuba จะเป็นยังไง
ที่นี่ที่ยกสองค่ะ
เราต้อง เตรียมอุปกรณ์นะครับทุกคน
เอาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยไปก่อนรอบนึงนะ
ได้
พอ
นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นอาจารย์ ของเรานะครับ เรียนที่นี่นะฮะมีสระของตัวเองนะครับสามเมตรครับทุกคน
หนึ่งจุด
ตรงนี้จะเป็นตื้นกว่า
หนึ่งจุดสามหนึ่งจุดสี่สามเมตร
หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แล้วก็สามเมตรนะ
สระนี้ใช้สอนสกูบ้า
อ๋อตรงนี้
ในคอนไฟน้ำตื้น
อ่ะฮะ
ที่นักเรียนต้องยืนสูงแล้วก็น้ำลึก
อืมโอเค
ใส่น้ำเกลือด้วยค่ะ
นี่ สารน้ำเกลือนะครับทุกคนไม่มีคลอรีน
มันก็ออก It's like a life jacket. Like you can take you when I get used to. That's good.
อันนี้เป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับว่า
You
มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะ
Can you
นี่เป็น ห้องอุปกรณ์นะครับ
อืมเมื่อมันมีอากาศในนี้มันเต็มนะ
หูม ออกก็ต้องเอาออกใช่ไหม
อ่าแล้วก็ เช็คว่า เดี๋ยวพอนั้นใส่พวก
อือฮึ
ทำถุงใส่ So you have O-ring, you just have to remove the cap.
อุปกรณ์
มองหา O-ring นะคะ เไทยไม่ให้มันแน่นเกินไป อ่าลักษณะนี้แล้วเราก็ยังสามารถขยับได้อ่ะ
อืมโอเค อ่ะเข้าใจขอบคุณครับ เราได้ไปสูตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ รอลงน้ำกัน
No, you might as well have water come to your nose. So now, you don't know how to get water out your nose. ทำยังไงไล่น้ำออก Hold the top. Like this. Blow in your ear, blow in your ear. A little bit. Okay.
เราก็ฝึกทฤษฎีภาคเช้านะครับ ก็มีการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของการที่จะดำสกูบ้าแล้วก็ ลองแบบลอยตัวในน้ำดูนะครับ เมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เมื่อกี้เราฝึกกันไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาอะไรทานนะครับ แล้วก็ครูนั้นอีกทีหนึ่งตอนเที่ยงนะครับ เพราะว่าต้องออกทะเลนะครับ ไปดำสองไดฟ์ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไง
A few moments later.
อยู่ท่าเรือแล้วนะครับ เรือของเราลำสุดท้ายนู่น อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือ แล้วนะครับทุกคนนี่ วิธีการขึ้นเรือของเรานะ วันนี้เราใช้เรือของไดพอยต์นะฮะที่จะไปดำที่เกาะนางยวนนะครับ ทั้งสองไดฟ์ เราข้ามมาสองเรือแล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นการขนถ่ายสัมภาระ ระหว่างเรือ
Going to be there. Then take it here. Columns gonna be next to your buddy, right? So you two together. Me and Omsin together. On board we have some stuff.
เป็น ห้องกัปตันนะครับ ก็มีน้องแมว แมวแมวแมว
It's called the Japanese garden. So we can dive from one meter because the coral reef is And from the bay, the beach.
อ่าฮะ
Most people who haven't got swimming pool or they feel comfortable, they want to do skill on the beach.
อืม
We normally swim and do stuff, but we already have practiced that,
อ่าฮะ
so we don't have to go to one meter. So you are you didn't know that called yeah.
วันนี้น้ำใสมากครับ Sorry. อุปกรณ์แล้วนะครับ
You ready? ครับผม โอเค
วันนี้น้ำใสมากครับ ทุกคนเห็นข้างล่างเลยอะ
สองสามเชิดหน้าขึ้น Perfect. Oh, look at that.
เรามา dive ที่สองนะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามของเมื่อกี้ที่เราไปนะครับ ทุกคน น้ำแบบใสมากเห็นข้างล่างเลยอะ กัปตันครับ ขอกาแฟกินหน่อยฮะ กัปตัน เย่ <laughs> เสร็จแล้วนะครับวันนี้ กลับบ้าน แล้วเราก็กลับบ้าน <laughs>